พบกับเกม Slamdunk Mobile นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว มากินะครับ ในเซิร์ฟจีนนะครับว่า skill พรสวรรค์มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นการโยกขวาออกซ้ายนะครับ เป็น skill คล้ายๆเหมือนของเซนโดนะครับ ใช้สมุดอัพห้าเล่มนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ใช้สมุดสิบเล่มก็เป็นการ โยกขวาออกซ้าย แล้วก็โยกกลับขวาอีกทีหนึ่งแล้วชูตเร็วนะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับ เป็นการโยกขวาแล้วออกซ้ายแล้วหมุนตัวแล้ว พลิกไปข้างหน้านะครับ ใช้สมุดห้าเล่มนะครับ โอ้โหส่วนอันนี้นะครับก็เหมือนถ้าเป็น combo กับท่าเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นโยกขวาโยกซ้าย แล้วก็วิ่งไปเลยกระโดด layup เลยนะครับ ใช้สมุดอัพสิบเล่มนะครับ อืม ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการโยกขวาโยกซ้ายแล้วก็กระโดดชูตนะครับ ใช้สมุดอัพเจ็ดเล่มนะครับ นี่นะครับ ก็ skill นี้ก็คือ หันหลังกลับมากระโดดชูตพอโดนบล็อกก็จะ เหมือนมีพลังให้คู่ต่อสู้เด้งออกแล้วก็ การ หยอดลูกบอลลงไปนะครับ เป็นการ layup ลงไปนะครับ skill นี้นะถือว่าดีเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันที่สามนะครับ ก็เป็นการ steal นะครับ อันนี้เป็น steal ธรรมดานะครับ ก็ใช้สมุดอัพสามเล่มนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นนี่นะครับ steal จาก พุ่งมาจากข้างหลังนะครับ น่าจะเหมือนมิยางินะครับ ให้บอลคู่ต่อสู้กระดอนออกมานะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นการ พุ่งชนคู่ต่อสู้นะครับ ให้บอลกระเด็นนะครับ อันนี้ใช้สมุดอัพสิบเล่มนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกสมุดอัพก็อันนี้ก็ใช้สมุดอัพสิบเล่มเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ skill นี้ก็คือ การพุ่งโฉบ steal บอลนะครับ ใช้สมุดสิบเล่ม อันนี้น่าจะเหมือน skill ของ มิยางินะครับ ที่พุ่งตัดบอล ขโมยบอลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นท่าบล็อกนะครับ กระโดดบล็อกอันนี้ก็ใช้สมุดอัพห้าเล่มนะครับ นี่ก็กระโดดบล็อกเหมือนกัน ก็ใช้สมุดอัพห้าเล่มนะครับ ส่วนนี้ก็กระโดดตบ ก็คือกระโดดบล็อกนั่นเองนะครับ ก็เหมือนจะมีพลัง ulti อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ใช้สมุดอัพสิบเล่ม นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เป็น ท่าโยกส่งนะครับตัวนี้จะคล้ายๆเหมือน ท่าของเซนโดเหมือนกันนะครับ ก็ใช้สมุดอัพห้าเล่มนะครับ ส่วนนี้ก็อ่าอันนี้ก็กระโดดชูตแล้วก็หลอกว่าชูตแต่ว่าส่งให้เพื่อนนะครับ ก็ใช้สมุดอัพสิบเล่มนะครับ ส่วน ulti ของเซนโดเนี่ย น่าจะใช้ combo กับท่าต่างๆนะครับ เพราะว่าไม่มี skill อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็มีอัพแต่ นี่ครับ น่าจะเป็น เพิ่มค่า status ต่างๆ มากกว่านะครับ ก็
王者の勝利に疑いの余地は。
รีวิวมากิก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หากถูกใจ หรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Yamakai Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ